สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาพาทำน้ำข้าวข้าวผัดน้ำพริกบูดู by อาชัยนะครับนี่ อ่า เป็นน้ำพริกบูดู by อาชัยนะครับสำหรับ คนที่ได้ซื้อไปแล้วนะครับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับทำตามได้เลยนะครับนี่แล้วก็รสชาติออกมาเหมือนกันหมดทุกคนแน่นอนนะครับอ่ะ ก็จะมี นะครับแน่นอนเราก็ต้องมีข้าวนะครับอันนี้ชัยก็ตักข้าวมาสองร้อยกรัมนะฮะ ข้าวสุกนะครับแล้วก็มีโปรตีนอ่ะเราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ลงไปนะครับอันนี้ชัยก็เลือกเป็น ถั่วและญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ฟองเต้าหู้นะครับใส่ลงไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับใครจะใส่อะไรก็เลือกใส่ มี หอมซอยนะครับ ต้นหอมซอย พริกแดงซอย แล้วก็มีหัวหอมแดงซอย กระเทียมทุบ แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะฮะอ่านี่ง่ายๆนะครับ ทีนี้ เราก็ต้องเริ่มจากข้าวก่อนเลยนะข้าวนะครับเราต้องคลุกกับน้ำพริกก่อนนะครับลักษณะก็คล้ายๆกับข้าวผัดน้ำพริกลงเรือนะครับซึ่งเขาก็จะคลุกนะฮะแต่เป็นข้าวผัดน้ำพริกลงเรือเขาจะคลุกด้วยกะปิใช่ไหมครับอันนี้เราก็จะคลุกด้วยน้ำพริกบูดูนะครับใช้จะใส่น้ำมันลงไปสักช้อนหนึ่งนะครับเพราะเวลาคลุกเนี่ยก็จะทำให้ คลุกง่ายด้วยนะครับ แล้วผัดมาเนี่ยก็จะ ผัดง่ายนะครับเดี๋ยวเอาอันนี้เรามีอันนี้อยู่ นะฮะนี่ใช้น้ำพริกบูดูนะครับประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปนะครับแล้วก็คือไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะครับ รสชาติของมันเนี่ยคือจะได้ของมันอยู่แล้วยกเว้นใครกินรสจัดก็ใส่มากกว่านี้แล้วกันนะครับแต่ขณะนี้ใช้ก็ว่ามันก็โอเคแล้วนะครับ นี่ เราก็คลุกนะครับคลุกให้เข้ากันก่อน อ่า เดี๋ยวขอปิดเสียงตัวนี้นิดนึง โอเค อ่ะ นะฮะคลุกเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้ว นะครับทีนี้ เริ่มกันเลยครับ เราก็ เปิดกระทะตั้งไฟใส่ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปสักหน่อยนึง เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราจะมา ผัดกันนะครับรอให้กระทะร้อนก่อน อ่า ซึ่งก็ง่ายนะครับง่ายนะฮะใครที่ มีติดบ้านไว้นะครับเวลาที่แบบ อยากจะทำเมนูพิเศษนะฮะเปิดเมนูพิเศษมานะครับบางที่ทำอาหารไม่เป็นเลยก็ช่างแล้วแต่นะครับเป็นชุดรับแขกได้เลยตัวนี้นะครับผัดแล้วก็หลายๆคนที่ได้กินจะบอกว่ารสชาตินี้ไม่มีในทั่วไปและไม่มีที่ไหนนะครับ <laughs> เป็นพิเศษเฉพาะนะครับอ่า หรือว่าจะเป็นแบบ ร้านอาหารนะฮะอาหารสุขภาพอะไรเงี้ยก็เปิดเป็นหนึ่งเมนูได้เลยเป็นเมนูพิเศษนะฮะอ่า มันก็จะได้แบบ ได้รสชาติสมุนไพรด้วยนะครับ อ่า กระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยครับ อาชัยจะใส่ทั้งกระเทียมทั้งหอมลงไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็ อ่าผัดสักหน่อยนะครับ ให้กลิ่นหอมขึ้นมานะฮะอ่านี่ครับ กลิ่นหอมออกมาแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ใส่ ฟองเต้าหู้ แล้วก็ ใส่ ถั่วลันเตา อ่าญี่ปุ่นอ่าถั่วแระญี่ปุ่นนะฮะ อ่า โอเค นี่ โอเคครับ พวกนี้สุกง่ายนะครับส่วนฟองเต้าหู้ก็สุกอยู่แล้วนะฮะ อ่า แล้วก็เตรียมข้าวนะครับแล้วก็ ใส่ลงไปได้เลยครับ เป็นอะไรที่ง่ายครับเพราะว่ามันเสร็จสรรพมาแล้วครับไม่ต้องปรุงเลยนะครับคนทำอาหารไม่เป็นปรุงไม่เป็นก็ไม่ต้องปรุงเลยครับแค่นี้แหละครับผัดออกมาแล้วจะได้รสชาติมาตรฐานสากลที่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเบาไฟนิดนึงครับไฟจะแรงไปนิด โอเค อ่า อ่า หลังจากนั้นนะครับใส่ ใบมะกรูดซอยนะครับลงไปเลยนี่ก็จะเพิ่มอรรถรสความหอม นะฮะ อ่า เดี๋ยวขอชิมรสชาติสักนิดหนึ่งครับว่ารสชาติเป็นยังไง อืม รสชาติพอดีแล้วครับนะฮะพอดีแล้วนะฮะ ถ้าคนชอบรสจัดมากก็ก็ใส่มากกว่านี้นะครับใส่ใส่น้ำพริกบูดูลงไปมากกว่านี้ อันนี้เนี่ย เวลาเสิร์ฟก็นะครับ บีบมะนาวได้เลยนะครับถ้าคนต้องการเปรี้ยวขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็บีบมะนาวนะครับ นี่ใช้ก็ไม่ผัดเยอะนะครับผัดแค่นี้ครับได้ละ เป็นข้าวผัดที่ สมุนไพรนะครับ เรียบร้อยอ่าปิดไฟ เสร็จแล้วครับง่ายๆเลย นะครับ ทีนี้อันนี้นะครับ เราก็จะ โรยหน้าสักหน่อยนะครับเราจะกินพริกสดไงฮะเราเลยไม่ได้ใส่พริกสดลงไปในการผัดนะครับ เราก็จะใส่ทั้งพริกสดแล้วก็ ใบหอมซอยนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่พริกลงไป นี่นะครับแค่นี้เองครับ บีบมะนาวสักหน่อยฮะ บีบมะนาวสักหน่อยถ้าคนที่ชอบเปรี้ยวนะครับก็จะได้เป็นเมนูที่ง่ายมากๆนะครับอ่าใครที่ได้ของไปแล้วนะครับวันนี้ก็มีคนได้รับของนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับอีกวันหนึ่งนะครับอ่าก็ไปลองทำกินดูนะครับเมนูนี้นะครับคือน้ำพริกบูดูเนี่ยจะใช้จิ้มผักลวกผักสดนะฮะแตงกวาถั่วฝักยาวอะไรเนี่ย โอเคหมดเลยนะครับโอเคหมดเลยแล้วก็จะเอามาผัดแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะได้อีกกลิ่นอายหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่แบบ กินอิ่มๆกันไปเลยนะครับนี่ผัดกับข้าวแบบนี้นะครับหรือว่าจะประยุกต์ได้ครับใครจะไปใส่อะไรเพิ่มเติมยังไงก็ได้แต่พื้นฐานคือเบสมันจะออกมารสชาติแบบนี้นะครับ อันนี้ว่าไปก็เหมือนโฆษณาแต่ตอนนี้ก็ไม่มีของแล้วนะครับก็คือส่งหมดแล้วนะฮะส่งหมดแล้ว คนที่ เพิ่งมาเห็นแล้วก็อยากได้ก็คือต้อง inbox ไปทางเดิมนะครับหรือไลน์ไปใน ที่โพสต์ไว้ให้นะครับแล้วก็จองไว้ก่อนนะครับเพราะทำรอบต่อไปนะฮะคุณก็จะได้ก่อนนะครับนี่ครับ น่าทานไหมครับ ง่ายๆนะครับ